สวัสดีครับวันนี้คุณพบกับผม CommanderPanzer TH กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะครับ เกมที่ชื่อว่า World of Steel Tank Force นะครับโอ้โห เป็นเกมที่เพิ่งออกมาใหม่ใน Google Play เลยนะครับ จริงๆผมก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะมาเล่น คนดูบอกเล่นมาพอสมควรใช่เหรอ ดูเวลก่อนเวลเก้ามีรถถัง อ่ะเรามาเริ่มรถถังแต่เริ่มต้นครับเราเริ่มต้นเราจะมีรถถังคันนี้นะครับ โอ ที โอ ที หนึ่งสามศูนย์มันก็คือ ที ยี่สิบหกนะครับ Panzer สาม เค วี วัน เอ็ม สี่ Cromwell ที เอ็ม สี่ เจ็ดหก เอ็ม สิบแปด Hellcat ที เอ็ม สี่ เจ็ดหก เอ็ม สี่ Tiger เอ สอง และ Tiger King Tiger นั่นเองนะครับเรื่องเกมนั้นนี้มันก็เป็นเกมคล้ายๆกับเกม World of Tank เนี่ยชอบมากเลยอะเกมที่โอเคมากเลยทีเดียว เพราะว่าเกมนี้มีความหนาทั้งตัวเกาะหน้าเกาะข้างและเกาะหลัง แล้วความเฟี้ยวของมันคือเกาะตัวนี้ตราบใดที่เกาะไม่พังอ่ะมันจะยังยิงไม่เข้าเลือดรถถังนะครับ ดังนั้นต้องให้เกาะพังถึงจะยิงเข้าเลือดรถถังได้ ซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษมาก ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ perfect ผมว่านะ มี mission ให้เลือกเนี่ยโหมดออนไลน์ไม่มาครับ ต้องรอเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์นะครับ ถึงจะมานะครับ ก็รออยู่ครับ เอาการมา อ่ะ ผมเล่นถึงด่านนี้อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อาจจะจบเร็วหน่อยเพราะว่าดูรถถังด้วย ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูระบบฟิสิกส์เกมคร่าวๆนะพอดี โอ้โห ดูไทเกอร์ซะก่อน นี่ โอ้โห โอ้ คุณเห็นค่าสีเขียวข้างล่างไหมครับ มันเป็นค่าความทนทานรถถังนะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามัน มันเขียวมันลดลงเรื่อยๆ หมายความว่า เกราะจะเสื่อมฮะ เห็นพลังขีดไหมมันลดเรื่อยๆเลยไหมครับ ดังนั้นเกราะมีผลนะครับ ดังนั้นเกราะป้องปืนก็มีผลนะนี่นะ มันต้องขึ้นคำว่า broken ก่อน เพราะถ้าไม่ขึ้นคำว่า broken มันยังฆ่าไม่ได้นะครับ หรือถ้าคุณยิงแค่ตัวถังนี้ตัวถังก็พังเห็นไหมอ่า ยิงเกราะหน้าก็เกราะหน้าพัง ต้องยิงอีกรอบมาถึงจะเข้าเลือดนะครับ เลือดยังไงก็แบบนี้ไง บุ้ม ดูไทเกอร์ซะก่อนว่องไวกว่า เอ็ม สี่ อีก ตกใจอะสิก็ตกใจอะสิ บูม อ้าว fuck บูม เกมมันจะดูกากๆเลยนะครับ แต่ผมว่าก็เป็นเกมที่โอเคนะครับ มีเรื่องมุมีเรื่องเกาะหน้าข้างหลังด้วย สุดยอดเลย เฮ้ย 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 นี่แน่ไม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 ่บูม อย่าทำมุม เรียบร้อย โอ้โห ไทเกอร์นี่ไวพอเลยสิ บุ้ม คุณเห็นเกาะตรงสีเขียวนะครับ มันก็เริ่มขาวเรื่อยๆ ถ้าขาวหมดเมื่อไหร่ก็แปลว่าเกาะคุณเกาะคุณพังนะครับ ก็หมายความว่ามันศัตรูจะยิงเข้าเลือดแล้วนะครับ โอ้โห มิด มิดเหรอเอ้ย ยิงเลย ยัดตัวถังมา บุ้ม คิงไทเกอร์นี่ โอ พี จังวะ <laughs> ดู ดูมุมกดปืนซะก่อน โอ้โห ถ้าในวอร์ดมุมกดที่ขนาดนี้ จะ โอ พี ขนาดไหน โอ้ มาละ มาละ ทำมุมซ้ายสักทีทำมุม ทำมุม โอ้โห ยิงเลย เรียบร้อย ชนะ นี่ มิช mission complete ในส่วนของ mission นั้นมันก็จะธรรมดานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเกมมันก็สู้แบบนี้ปกติเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปสู่โหมดที่แสนพิเศษมากกว่านี้ดีกว่าโฆษณาเอง ก็เป็นเป็นอะไรที่พิเศษ เราสามารถตั้ง teammate นั่นคือเพื่อนเราได้ นี่คือ ไอ สอง ถ้าเราตั้งเป็น teammate เราจะใช้เขาไม่ได้ แต่ถ้าสมมติผมตั้งไอ้นี่เป็น teammate เราผมก็จะใช้ไทเกอร์ไม่ได้แต่ผมใช้คันนี้ได้ โอเค นี่คือ ไอ สอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวในโหมด Survival Mode นะครับ เอ่อ อ่ะผมพาไปเที่ยวโหมด World Boss ก่อนดีกว่า ท่านต้องตกใจแน่นอนว่าโหมดนี้มันกวนตีนยังไงฮะ อ่ะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เห็นดูนะ โหมดนี้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว มายังไงเนี่ย เนี่ย แล้วไม่ให้เราตกเรือเลยนะ โอ้โห ต้องนี่ เราต้องสู้กับโหเราต้องสู้กับเรือ โอ้โห โอ้โห ยิงเหรอ ยิงเหรอ เรียบร้อย แฮ่ๆๆทำไมจบเร็วจังวะ เพราะรถถังใช่ไหม กำโหมดนี้ก็ธรรมดาไปนิดนึงครับ เดี๋ยวเราพาไปสู่โหมดอันแสนพิเศษดีกว่า อ่า โหมดนี้แหละพิเศษสุดแล้ว Survival Mode ซึ่งโหมดนี้รถถังของฝั่งนั้นจะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะโหดจนบอกว่า โหดจนบอกว่าเกาะของคุณนะไม่มีประโยชน์อีกต่อไปนะครับ ง่ายไหมคุณเห็นไหม teammate ผม เดี๋ยวบูมกด เค วี ดิ โอ้โห มันกด ดมหนีอันนึงผมให้ไทเกอร์ยิง โอ้โห ปืน เค วัน เอส มันถ้ามันโหลดเร็วดีอย่างนี้จริงๆผมชอบมาก นี่ ไอ สอง ไม่ใช่ละมั้ง จำไว้แล้ว นี่คือ ไอ สอง มั้ง โอ้ มีตาข่ายคุ้มกันเนี่ย อ่า เรามันเป็นพลสไน ฝัก ยิงไม่โดน โดนเต็มๆ เรียบร้อย อ่า เวฟสอง เราก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆทั้งหมดนี้จนกว่าเราจะตาย รถถังก็จะเริ่มโหดตามเช่นกัน แต่ผมไม่เข้าใจทำไมมุมกดมันโกงงี้วะเนี่ยอันไงพังละปุ้งอ้าวไม่ไม่ตายวะ มันจุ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 ยิงนี่นะ โห มาละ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  มาละเอ้ยอย่าเล็งเล็งเล็งกันนะเล็งกันนะยิง เฮ้ยไม่เอานะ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 นี่แน่โอ้ยทำไมพัง ไม่ไม่นี่ฮูดาวเหรอฮูดาวเหรอโอ้ย อ่า ปุ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีทีผมว่าไม่มีทางไม่เดี๋ยวจะวนให้ดู ไม่วนอีกยิงเลย ยิงไม่โดนอ่าฮ่าเรียบร้อย บูทบูท บุ้ม ตอนแรกๆก็ไม่ต้องกลัวอะไรครับเพราะว่าปืนมันกากเกินจะเจาะนะครับเฮ้ยนั่นไง รถถัง เอาต้นไม้บัง เอ็ม สาม มา เอ็ม สาม มาแล้ว ยิง turret broken พอ broken ก็เล็งเล็ง ยิงเรียบร้อย ตอนนี้ศัตรูก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วสังเกตเลือดที่ไม่เหมือนเดิมเพราะรถถังก็ไม่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันทำไมเหมือนป้อม เอ็ม แปด เอ หนึ่ง วะโอ้ยโอ้ยมันจุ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 บุ้ม ถ้า เค วัน เอส มุมกดมันโกงขนาดนี้จะดีมาก โผล่มาโผล่มาเออ เกมมันดูกากๆนะแต่ว่าสนุกเลยใช่ย่อยนะครับสังเกมนี้ โห อ่ะบุ้มเออ เออนั่นแหละ เยี่ยม เวฟต่อไป เราจะใช้มุมกดให้ท่านให้เป็นประโยชน์นะครับ บางทีมัน กดได้เท่านี้เหรอเฮ้ย เค วี วัน อ่า เค วัน เริ่มมาแล้วครับแสดงว่าเริ่มไม่ธรรมดาแล้ว ผมบวกให้ดีกว่ามา นี่แน่ turret broken เกมนี้ทำทำ เอส เอส ก็ไม่น่าจะสะท้อนได้นะครับ ไม่แน่ใจครับโอ้โห อืม ปุ้ม ไทเกอร์อย่าลัมโบ้มากสิ เดี๋ยวช่วยเองนี่แน่นี่ไง เออ เรียบร้อยเล่นตัวอ่อนจุดอ่อนเล่นแบบโบฟแทงอะ เรียบร้อย เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะเกาะรถเยอะละเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วไม่นะไม่นะ ว้า มันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วเหรอ ผมกลัวไทเกอร์มันโชว์ตายจริงๆเลย ผมให้คิงไทเกอร์ไปใช้นี่มันจะทำตัวเองตายไหมเนี่ย อ่ะไม่นะเราเจอรถถัง โอ้ เอ็ม สี่ นายกล้าเล่นกับฉันเหรอนี่เนี่ย ฉันคือ คี วัน เอส นะ S ปลอม ถ้ายิงเกาะข้างมันได้ก็เรียบร้อย เห็นสังเกตไหมว่ารถถังเปลี่ยนไปอีกแล้ว รถถังดีขึ้นเยอะ โอเคดีมาก อืม เดี๋ยวกำจัดป้อมปืนให้ ฟัก โอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ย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  เรียบร้อย นี่ไงครับคุณเห็นแล้ว พวกตระกูลรถถังแพนเตอร์จะเริ่มมาแล้ว เฮ้ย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  ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะ หันหันเล็งช่วงล่างเล็งไม่ได้ ยัดเลย อ้าว เวฟแปดแล้ว เอาเวฟเจ็ดอะ จะเริ่มอันตรายขึ้นแล้วเมื่อเจอศัตรูโอ้โหนี่ไงมาละมาละ เรียบร้อยยัดไปอีกหนึ่ง มันจุมันจุมันจุ มันจุบุ้ง อ่ะอ่ะอ่ะอย่าไม่เอานะ ไม่เอานะ อี พัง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 เล็งข้างไว้เล็งข้างไว้อีแน่ ฟัก เล่นแล้วเหรอเฮ้ยเฮลแคทเล่นว่ะเฮลแคทเล่นว่ะ เฮลแคทเล่นเฮลแคทเล่นแล้วเฮลแคทเล่นแล้วเฮลแคทเล่นแล้ว เฮลแคทเล่นแล้ว เล่นแล้วเหรอเล่นแล้วเหรออืม ฟัก เอา อาย ในเมื่อโชว์แต่ตัวถังก็ยิงเลยก็ได้ ไม่อะไทเกอร์อย่า ใกล้ตายยังเนี่ยนี่ ทำไมป้อมไม่ไม่ระเบิดวะ เออฆ่ามัน นั่นแหละ อ่าป้อมพังแล้วป้อมพังแล้ว นี่แหละ
One shot is all I need.
มา
Enemy spotted.
ขนรถถังมาเรื่อยๆเลย
Let's go. Kill it with fire. I'm dead. Here I am.
เรียบร้อย
Ha ha ha.
อ้อฟัก
I'm dead. Right away, sir. Taking fire.
ชิงหวีเนี่ยไม่ใช่แล้วครับเกาะหายแล้วยิบหายแล้ว
Taking fire.
ชิบหายแล้ว
I'm dead. Clear.
เล่นเล็กหนาวะ
Taking fire. Sir, yes, sir. No. Here I am. I'm dead. No. I'm dead.
ไม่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  ไม่อย่าเล่นกูต้องโชว์เกาะส่วนที่เหลือนะครับเห็นสีเขียวไหมครับว่าเริ่มหายแล้วแปลว่าเราเริ่มกากแล้ว มันยิงเกาะเราหายเรื่อยๆเลย ส่วนไทเกอร์นั้นไทเกอร์อยู่ดีหรือเปล่าวะ นี่แน่ระเบิด
Hoorah.
มาซูม turret พังเรียบร้อย
Yes, sir.
ปัญหาไปคือชิบหายแล้ว อย่าหันเกาะนะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยรถถังมาไงไปเยอะแยะวะ
Clear. Taking fire. I can't. No. Go, go, go.
อ่า fuck
I'm hit. Blow them up.
ไม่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 หันข้างไปก่อนหันข้างไปก่อน
Taking fire. Blow them up.
เกาะข้างเป็นส่วนที่เราเหลือเยอะที่สุด เราจะต้องเสียสละส่วนที่หนาที่สุดไว้ก่อนนี่ไม่ไม่ไม่อ้ายช่วยด้วยอ้ายเข้าเลือดแล้ว เข้าเลือดหมายความว่าเกาะเราส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปไอ้เนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วช่วยกูด้วย เอ้ยโอ้ยโอ้ยพุนพุนพุน
Taking fire.
พุนแล้วเว้ยพุนละ
Taking fire.
อ้า
Orders.
เอาชิบหายแล้ว ปัญหาคือ นั่นไง ชิบหายแล้วมาเยอะแยะเลย นี่
Target eliminated.
ไม่ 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 ไม่นี่ไง ไทเกอร์สู้มัน เราไม่เหลือเกาะให้สู้แล้ว
Enemy down.
อืม
Blow them up.
สู้มันไทเกอร์ ฉันรู้ว่านายทำได้
Let's go.
นี่ไง ไทเกอร์ช่วยแนะนำอะไรฉันหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไทเกอร์มาไทเกอร์มาโอ้ ไทเกอร์มาไทเกอร์มา อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม สี่ มา เอ็ม สี่ มา เอ็ม สี่ มา อืม fuck ไม่ไทเกอร์ นั่นไง พี่น้องเรามาแล้ว การที่พี่น้องเรามาหมายความว่าเราใกล้ถึงจุดจบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจุดจบมาเร็วจังวะ อ่าอ่า fuck อ่า fuck อ่า fuck ยิงจุดอ่อนยิงจุดอ่อนนี่แน่ ไม่ไทเกอร์ ลาก่อย ไทเกอร์อื้อ โอ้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 เล่นละเล่นละเอาความแม่นปืนเรา ไม่ไม่หันหันเกาะไว้ก่อน ชิบหาย turret แม่งไม่พัง เฮ้ยมิดไปไหนไม่ โหลดเร็ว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 นี่ ไม่ turret พังแล้ว turret พังแล้ว turret พังแล้วอ้า fuck ไม่นะไม่ไม่หนึ่งจุดอ่อนแล้วบุ้ม อ้า ไม่ตายแน่เกาะเขียวจะหมดตัวแล้วไม่นะ ไม่นะไม่นะ นี่แน่ ไม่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  โอ้ชิบชิบหายละตายแน่ตายแน่กู เรียบร้อย เฮ้ย you can do it do it now do it ฟ้า เร็วบรรจุเร็วบรรจุเร็วร้อยยี่สิบสองมมเร็วบรรจุบรรจุบรรจุ เรียบร้อยฟอนต์พังแล้วยิงตีนพังถึงข้างหน้าสุดยอด ไหวป่ะคิดว่าผมไหวไหม คิดว่าผมไหวไหม คิดว่าผมดูอิดได้ไหม ไม่ เราต้องดูอิดได้ I can't do it ไม่นะปัญหาคือมันจะยิงเราเปล่า ชิบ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 หาย ลืมไปว่าป้อมมันหนา นี่แน่เอาเฮ้ยสำเร็จเว้ยเฮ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 ้ย จะคัดได้ไหมจะคัดได้ไหม นี่เอา fuck ไม่จะสำเร็จแล้ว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  เย้ สำเร็จเย้เฮ้ยเดี๋ยว มาไง ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะเฮ้ยไทเกอร์มา ชิบชิบหาย ไทเกอร์มาไทเกอร์มาไทเกอร์มา เอ้ย เขียพี่ไทเกอร์เข้ามาแล้ว เฮ้ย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 เราไม่มีเกาะให้เหลือแล้วไม่ไม่ไม่อ่า เดี๋ยว อู้ แพ้ละ ไม่ไหว
Sector clear.
ตายครับด่านสิบเอ็ดอ่า โอเคก็เป็นเกมที่ธรรมดามาก <laughs> ก็เอาไว้เอ่อปั่นเล่เปื่อยนะครับแต่ว่า ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่อดทนเล่นถึงอันสุดท้ายได้ก็ยากนะครับ แต่ผมก็ลัดมาหน่อยก็เร็วนิดนึงก็ โอเคมีตรงนี้นะครับเติมเท่าไหร่เติมเท่าไหร่นะครับถ้าคุณเติมเท่าไหร่คุณก็จะได้เอ่อของรางวัลไปเท่านั้นสูงสุดพันห้าผมเติมไม่ตั้งหมื่นแปดใช่เหรอ <laughs> นี่มีเงินต่างๆครับก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับใครชอบกดไลค์ ใครอยากติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากันใหม่นะครับสวัสดีครับอ่า